โปรเจกต์ใหญ่มากจ้ะแม่ นี่แหละที่ต้องทำงานตอนปิดเทอมจ้า
ないわいやいやポンポンとしてしまえばいいの全然しないのつまらないでしょ。
เพื่อนทั้งหลาย พอดีดิฉันมีโปรเจกต์อีกนึงก็คือ ฉันมีเป้าหมายคือจะต้องพากย์ I eat pasta for breakfast ให้ได้เลย อันนี้คือแปลไทยอะนะ คือแปลสดๆเลย ไอฉากนี้ก็เล่นเอาซะตี 2อะ จริงๆ แปลได้ประมาณสักหกฉากแล้วมั้ง แต่ว่าฉากที่ 6ยังไม่ได้แปลไง ก็เหลือแค่นี้แหละ เอ้ยฉากที่ 6ไปแล้วนี่ เออฉาก 7นั่นแหละ คือความยาวมันประมาณสัก1 ชั่วโมงมั้ง ส่วนลูกๆนี้ก็คือดิฉันจะต่อเองเมื่อมันหลายปีแล้วนะ ก็จะมีน้องโทบี้ น้องเบน น้องไอเรสแจ็ค น้องลาวินแจ็ค น้องเนโกะพิจิแคท อันนี้น้องเจฟ อันนี้ป่าไซเนอร์แมน ส่วนเรื่องเสียงนี่ก็คือพี่หายหวัดแล้วนะ พี่ก็เสียงปกตินะทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่ขอจะลองพากย์สดๆหน่อยนะ มีกี่หน้าวะเนี่ย มีสี่ สี่กับคูณหกฉากก็แหละ เดี๋ยวลองพากย์ก่อน ฉากแรก น้องลาซารี่เจอป่าไซเนอร์แมน ครั้งหนึ่ง มีหญิงสาวที่ร่างกายของเธอถูกสาปเอาไว้ เธอให้กำเนิดเด็กคนหนึ่งและเธอตายหลังคลอด ตลอดเวลาที่เธอได้เก็บความบ้าคลั่งไว้ในร่างปีศาจ เขาได้สัญญากับเด็กคนนี้ว่าจะกินหัวใจของผู้หญิงคนนี้ ท้ายที่สุดลูกสาวของเธอ ที่มีทั้งเสียใจและความสนุกสนาน ไม่มีใครรู้เลยว่าครั้งหนึ่ง เธอจะได้ของเล่นของเขา แม่ของหนู เธอตายแล้ว เธอพูดตลอดเวลาว่าหนูคือปีศาจ ฉันต้องอยู่คนเดียวแล้วสินะ แต่ว่าฉันเห็นชายร่างสูงใหญ่คนหนึ่ง และฉันก็ได้เป็นเพื่อนกับเขา สวัสดีค่ะ หนูลาซารี่นะคะ เขาก็ยื่นมือมาหาฉัน แล้วฉันกับเขาก็พาไปที่แห่งหนึ่ง ฉากที่ 2 พ่อไซเนอร์แมนพาน้องลาซารี่เข้าบ้าน แจ็ค นี่นายเอาไตไปกินโซฟาอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ ผมเปล่านะ กินใจได้นี่ เชี่ย ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ ขอร้องล่ะ อย่าทิ้งฉันไว้เลย โอ้ยเจ็บอ่ะ หนูขอโทษ อะไรของเด็กนี่อ่ะ ใจเย็น เด็กคนนี้ไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอน หนูขอโทษ ไม่เป็นไร ไม่ร้องนะโอ้ เธอกัดผมอ่ะ ถ้าทางจะต้องพิจารณาเรื่องที่ในการกินของกินบนโซฟานะ เฮ้ย ไหนกล่องพยาบาลเนี่ย มาแซะเดี๋ยวช่วยหา ฉากที่3เจฟลูลูเจอซารี่ คิดไงล่ะ ถ้าฉันบอกให้เธอไปนอนอ่ะ เอ๊ะ แล้วเธออ่ะ ติดที่ไหนวะ สวัสดีจ้า ลูลู ช่วยหยุดพูดทักหวัดดีคนอื่นได้ไหม ฉันว่านะ อย่าเข้าไปใกล้เด็กนั้นดีกว่านะ แจ๊ค เธอพูดกับฉันเมื่อกี้อ่ะ แต่พ่อสเลนเดอร์คิดว่าน้องเขาน่าจะไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนฉันกับนายนะ อ๋อ งั้นจะขอยืมน้องแป๊บนึงนะ เอ๊ะ เฮ้ย ฉันว่าป่าสเลนนี่คงเตะตูดหมอนั่นน่ะ อ้าว ทำไมอะคะ ฉากที่4คือพระเจ้าสีเลือด น่าสงสารจังเลยนะ แล้วอะไรที่ต้องทำให้เธอมาเป็นของฉันล่ะ เธอไม่ได้อยู่นี่นะท่าน อย่ามาตลกกับฉันเดรก ฉันคิดไว้แล้ว ฉันน่ะได้ยินนายไม่ได้คุยกับเธอที่นี่ อะไรก็ตามที่ทำให้ฉันรู้สึกนะ รู้สึกตอนนี้ ฉันจะหาเธอให้เจอ เพื่อพบบัสเตอร์หรืออื่นๆ ครับท่าน ฉากที่5เราเจลาซารี่ซุปแกงเจน นั่นไงเขาอยู่นั่น เธอดูไม่ได้สนใจพวกเราเลยนะคะ ไม่มั้งนางคงรู้ตัว หนูจะกัดให้เละเลย เจฟ ออกมาเถอะ ฉันรู้ว่านั่นเสียงนายอ่ะ ฮะ อ้าช่วยด้วย <laughs> หนูกัดเธอเรียบร้อยแล้วค่ะ หนูว่าเธอคงจะไม่เคลื่อนไหวอีกนะคะ เยี่ยมน้องหนู นี่แหละที่เอาคืน จริงเหรอคะ เขาคงไม่คิดว่าฉันเป็นปีศาจหรอกนะ เฮ้ย ฉันว่านะพวกเรากลับก่อนที่พวกเซนน่าจะเตะตูดลงโทษอ่ะ ค่ะค่ะ กลับกัน เรากลับไปหาพ่อเซนนี่กันเนอะ เจ็บ พ่อมาไงอ่ะ ลาซารี่ไปวาดรูปก่อนนะ ฉันขอคุยกับเจ๊แป๊บหนึ่งค่ะ ฉากที่ 6 มาเจอร์ลาซาลี่ อ่ะ นี่สีที่กระดาษ เย้ พี่ดูได้ไหมอ่ะ ได้ค่ะ นั่นเป็นแม่หนูค่ะ ไปไม่ได้ เป็นอะไรเหรอคะโซโก มีอะไรเปล่าคะ คือท่าน นี่ผู้หญิงที่แขวนคอต้นไม้น่ะ แม่หนูเหรอ ค่ะ เธอบอกหนูตลอดว่าหนูน่ะเป็นปีศาจ แม่บอกหนูมาตลอด แล้ววันนี้เธอก็ตาย เธอคงเกลียดหนูมากอะเรนนี่ พวกเราจะให้เธออยู่นี่ได้ไหมอะ ได้สิ ขอบคุณนะคะ
นี่ก็ตัวอย่างเล็กน้อยๆนะทุกคน ของจริงก็เดี๋ยวจะพากย์ในคลิปนะ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันว่าจะพากย์อันไหนนะ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้แล้วกันนะ อันนี้แค่เอามาให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะ แล้วตัดต่อนะ บ๊ายบาย